วันนี้เจ้าของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักเทคนิคหรือว่านักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากค่ายบริษัทหลักทรัพย์นะลิเบอเรเตอร์นะครับจำกัดวันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวของ เอ โอ ที นำรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า กำลังตั้งฐานนะครับให้แนวรับที่ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์แนวรับไปที่ หกสิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์แนวต้านไปที่ เจ็ดสิบสี่ บาท วันนี้ราคาหุ้นของ เอ โอ ที ปิดที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของ เค ที บี นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าย่อตัวนะฮะระยะสั้นให้แนวรับที่ สิบแปด บาท เก้าสิบ สตางค์แนวรับไปที่ สิบแปด บาท ห้าสิบ ส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่ สิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ ยี่สิบ บาทสำหรับวันนี้ราคาหุ้นของ เค ที บี ปิดที่ สิบเก้า บาทนะครับลดลง สามสิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บ